สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ อี พี สี่ มาแล้วนะคะคลิปจะตรงกับวันที่หนึ่งนะคะ
ใน
จับสองมือสองไม้
เออ ขอไงมาขอ
โชว์แม่โชว์แม่
โอ้โห ขอยืมหน่อยนะค่าน้ำมัน อ่ะ จับหยด
เอาเอาหยอดหยอดใส่โดเรมอน
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะป้ากุ้งและเพื่อนๆกำลังจะเดินทางกลับนะคะ ขอบคุณย่าแตงขอบคุณพี่เป๊ปซี่นะคะสำหรับค่าขนมน้องวันนี้น้องซันเดย์มาปล้นบนนะคะ
วันเดย์
เงินเต็มเป๋าเลยจ้าวันปีใหม่แม่หมวยกับป๊าป๊านัดและน้องซันเดย์จะเดินทางไปสักการะพระอาจารย์นะคะ
ทุก ไกล
ขอพรนะคะจะไปอาบน้ำมนต์นะคะวันนี้พิเศษนิดนึงย่าแตงพี่กุ้งพี่เป๊ปซี่นะคะเดินทางมาวัดด้วยนะคะย่าแตงก็อยากมาร่วมอาบน้ำมนต์กับแม่หมวยด้วยนะคะถึงแล้วนะคะ
และ คะ ก็ มา
วัดคลองกลางนะคะหาใน
เสิร์ช
Google ได้เลยวัดคลองกลางคลองหาดนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ส่วนตัวหมวยศรัทธาพระอาจารย์มากกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ น้องซันเดย์กับหลวงตาเจอกันตั้งแต่วันแรกเกิดเลยนะคะก็มาโกนผมไฟน้องซันเดย์กับพระอาจารย์นะจ๊ะ
คือ หมวย
วัดของพระอาจารย์ก็คือปลูกดอกไม้เยอะมาก กลายเป็นสวนดอกไม้ไปแล้วค่ะอาจารย์ก็คือจะรักธรรมชาตินะคะ
พระ
ต้นไม้ดอกไม้ก็คือเยอะมากพระอาจารย์ของแม่หมวยก็คือจิตใจดีมากใจดี
เลย
มีเมตตาสูงมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พระอาจารย์ไม่ชอบออกสื่อนะคะครั้งที่แม่หมวยจะถ่ายคลิปวิดีโอแม่หมวยจะขออนุญาตพระอาจารย์ก่อนเสมอนะน้องซันเดย์มาบ่อยนะคะ
คะ ส่วน
มากับแม่จนเคยชินวิธีการหมดแล้วค่ะ
ดู
อาบน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ความศรัทธาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ
แล้ว
แต่บุคคลเลยจ้า ส่วนบ้านของเราสะดวกแบบนี้นะคะครั้งที่มาหาพระอาจารย์ก็จะได้ดีๆกลับไปนะคะอาจารย์ของแม่หมวยก็คือจะเน้นไปทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ทุก ข้อ พระ
พร้อมหลักธรรมคำสอนนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะชั่วอยู่ที่ตัวทำต่ำอยู่ที่ทำตัวพระอาจารย์จะพูดแบบนี้อยู่เสมอนะคะ
คะ สูง
เราไม่สามารถไปกำหนดชีวิตใครได้ และเราไม่สามารถหลีกกรรมที่เราสร้างได้ด้วยเช่นกันจ้า
และ
พระอาจารย์จะเน้นย้ำกับหมวยเสมอนะคะทำอะไรต้องมีสติอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะได้เรียกสติให้แก่ตัวเอง และหมวยก็ปฏิบัติตามพระอาจารย์บอกมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ มาหาพระอาจารย์ครั้งนี้ก็คือเงียบเหงานะคะก่อนก็จะมากับคุณตาคุณยายน้องซันเดย์ที่แล้วก็ยังได้มากับคุณยายปีนี้คุณยายก็ไปอยู่แสนไกลไปอยู่ที่อุดรนะคะ
เมื่อ ปี แต่ปี และ
คุณพ่อก็ไม่ได้มาด้วยนะคะคิดถึงวันเวลาดีๆ
ให้แก่
วันเวลาเก่าๆ
ที่
เราเคยมาทำบุญร่วมกันนะคะ หมวยและครอบครัวก็ได้ซื้อน้ำมาถวายและร่วมทำบุญสร้างวัดกับพระอาจารย์ด้วยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับนะคะป้ากุ้งและเพื่อนๆก็เดินทางกลับเมืองทองธานีนะคะ ขอให้ป้ากุ้งเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ทั้งขาไปและขากลับเลยค่ะ ตัดภาพมาอีกทีช่วงเย็นแล้วนะคะ อาเมกับอามิงก็คือกินหมูกระทะแม่หมวยจัดให้ค่ะเนื้อหมูเหลือในตู้เย็นวัตถุดิบก็คือเยอะมาก
อยาก มี
บ้านย่าลุนก็คือเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ มีทุกอย่างนี้จะต้มสุกี้ให้ปู่เลิศกับย่าลุนกินก่อนนะคะ
อยาก
วันนี้อารมณ์ดีร้องคาราโอเกะให้ลูกหลานฟังจ้า
คะ
แต่เมื่อตอนเมาเอ็น ยามบ่เมา โทรหาก็บ่
ตัดภาพอีกทีปาร์ตี้หมูกระทะของเราเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบก็คือเยอะมากหลุนซื้อเครื่องดื่มมาให้ลูกหลานด้วยนะคะซันเดย์ก็คือมาจองกินหมูก่อนเลยค่ะกันหลายๆคนก็คืออบอุ่นมากๆเลย
วัดค่ะ ยา น้อง กิน
อากาศก็คือเย็นมากๆเลยนะคะ ที่ต่างจังหวัดอากาศกำลังดีกินหมูกระทะคือฟินสุดๆเลยค่ะกินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
อัด มา
ขออนุญาตโฟกัสแค่ความสุขนะชีวิตของเราเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะจมอยู่กับความทุกข์เราจะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะส่วนลูกชายอีฉันก็คือมีความสุขกับการกินค่ะ
ชา หรือ คะ
enjoy eating สุดๆเลยจ้า เก็บภาพบรรยากาศช่วงปีใหม่มาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะในวันปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านความสุขความเจริญนะคะ
คะ มีแต่
หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะ ในช่วงวันหยุดก็ขอเก็บเกี่ยวความสุขให้เต็มที่นะคะถึงวันเปิดงานก็จะได้มีกำลังใจแรงกายแรงสู้ต่อไปสู้ไปในทุกสู้ไปด้วยกันนะคะ
พอ เรา ใจ วัน
ทุกคนภาพอีกทีเพื่อนเมาก็มาหาสามีนะคะคุยกันถึงประมาณเวลาตีหนึ่งก็แยกย้ายไปนอนค่ะภาพมาในช่วงเช้าแม่หมวยอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากซดน้ำร้อนๆเพราะว่าเป็นหวัดนะคะ
ตัด นั่ง ตัด อยาก
ต้องบอกเลยว่าในช่วงปีใหม่แม่หมวยเป็นหวัดยาวนานมากๆ ก็เลยมาอุดหนุนคุณเพื่อนนะคะ เพื่อนยุ้ยเพื่อนเอ็มค่ะก๋วยเตี๋ยวก็คืออร่อยมากเป็นก๋วยเตี๋ยวภายในหมู่บ้านนะคะจะเป็นร้านเล็กๆ
ค่ะ คะ
แต่ก็ใส่ใจอร่อยมากๆ
อะ
เธอดูนะคะจนไม่เหลือเลยจ้า
เกียง
ตัดภาพไปอีกทีช่วงเย็นย่ารัดกับปู่ปังก็เดินทางมาถึงนะคะซื้อปลามาเยอะมากนะคะนี่แม่หมวยกับป๊าป๊าก็ขอเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะคะ
คะ งาน
เมี่ยงปลาเผาจ้ะน้ำจิ้มแม่หมวยจะเป็นคนตำส่วนปลานะคะป๊าป๊าก็จะเป็นคนทำนะ
จะ ส่วน
น้องมิ่งก็มาช่วยด้วยย่ารัดก็ช่วยด้วยนะคะคุณเจ้าภาพมือนี้เลย
ขอบ
ค่าอาหารในช่วงปีใหม่ก็คือประหยัดมากๆเลย
มี
ผู้ใหญ่ใจดีค่าอาหารให้เยอะมากๆหมวยก็จะไปเสิร์ฟเจ้าภาพใหญ่
ดี
โอ้ยมากินห่อเมียงเด้อ
ก่อนเลยค่ะ
แซ่บร้านไฟเฮ็ดให้น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ คักแน่
หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะ เดี๋ยวรอเจอ อี พี หน้า อี พี ส่งท้ายนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย